โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกคนแหละเล่นเน็ตฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็สำหรับเน็ตฟรีตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีเงินหรือโปรโมชั่นใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องเติมเงินสักบาทครับแค่กดรหัสตามผมในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมก็สามารถประยุกต์ใช้แล้วก็เล่นเน็ตฟรีไปได้เรื่อยๆไม่อั้นเลยนะครับผมโอเคเนาะวันนี้ก็อัปเดตล่าสุดนะครับวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนปี 66 นะครับผมโอเค จากที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าให้ดูนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับกดรหัสตามนี้นะผมก็จะให้ไปทั้งหมด 2 รหัสนะครับ รหัสแรกก็จะเป็นรหัสโปรหลักนะครับก็คือ 35 เนาะรหัสโปรเปลี่ยนก็คือรหัส 37 นะครับโอเค ไปอธิบายเพิ่มเติมนะครับโปรเปลี่ยนกับโปรหลักคืออะไรนะผมก่อนที่เราจะไปเริ่มใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อทดสอบ speed อินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันจะเร็วแรงแค่ไหนเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนเลยนะครับว่ามันแรงไหมนะครับ ตอนนี้ก็ผมใช้ iPad ในการอัดคลิปนะผมแล้วก็แชร์เน็ตมาจากเครื่องที่ผมใช้รับเน็ตฟรีนั่นเองนะครับจากเครื่อง Xiaomi นั่นเองเนาะนี่นะครับความแรงก็อยู่ที่ประมาณ 35 เมกนะครับถ้าเราเสียเงินสมัครก็ 35 เมกนี่ก็ตกไปอยู่ที่หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเค ความเร็วก็สวิงขึ้นสวิงลงครับก็ประมาณนี้เนาะโดยรวมก็ไม่น่าเกลียดนะครับสามารถเล่นอะไรได้แบบลื่นๆ fast ๆเลยนะครับผมโอเคครับหลังจากที่เราได้ดู speed ของอินเทอร์เน็ตไปเป็นที่เรียบร้อยนะผม ทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน มันจะสวิงมาที่เท่าไหร่กันเชียวขึ้นมาที่ 30 แล้วนะครับ ก็สวิงไปสวิงมาครับโดยรวมก็ไม่น่าเกลียดนะผมไม่น่าเกลียดเนาะคือเครือข่ายเขาก็เปิดให้เราเล่นฟรีๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะผม นี่นะครับก็ 32 31 30 อะไรประมาณนี้ละกันนะครับโอเค ความเร็วโดยรวมเฉลี่ยก็ประมาณนี้ละกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 30 เมกละกันนะครับผมในวันนี้นะครับโอเค อธิบายข้างต้นนะครับโปรหักโปรหลักกับโปรเปลี่ยน 3537 คืออะไร เดี๋ยวผมก็จะไปอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็จะสอนเพื่อนๆทำตามไปพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับเน็ตเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้แบบเข้าใจก่อนนะครับว่ากระบวนการใช้เน็ตอันเนี้ยการทำงานมันเป็นยังไงนะครับผม เทคนิคที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็คือเทคนิคเปลี่ยนโปรวนนะครับรับเน็ตฟรีใช้ไปเรื่อยๆในทุกๆวันนั่นเองนะครับผมซึ่งเหมือนเดิมครับผมก็จะให้ไปทั้งหมด 2 รหัสนะครับผม3537 นะครับโปรหลักกับโปรเปลี่ยนนะครับผมโปรหลักก็คือแพ็กเกจมันจะมีเยอะกว่าเล่นได้เยอะกว่านะครับโปรเปลี่ยนก็มันให้มาน้อยนะครับแต่ว่าเราสามารถแบบใช้เน็ตได้เหมือนกันครับเล่นได้ปกติเนาะแต่ใช้เป็นโปรเปลี่ยนดีกว่านะครับโอเคเนาะแล้วก็เน็ตฟรีตัวนี้นะครับใช้ได้ค่าย True เท่านั้นนะผมในหน้าปัจจุบันนี้นะครับส่วนค่ายอื่นๆนะครับผมไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตใหม่ๆมาเนี่ยผมก็จะมาแจ้งแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆทราบเลยนะผมดังนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆของผมนะผมโอเค ข้อแนะนำในการรับเน็ตฟรีตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับต้องไม่มีเงินในซิมนะผมต้องเป็นซิมแบบเปล่าๆนะครับที่เราแบบเอาไว้โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือไม่มีเงินในซิมนะผมแล้วก็สำคัญสุดนะครับซิมนะครับผมต้องไม่หมดอายุเนาะหรือว่ามีวันใช้งานคงเหลืออยู่นั่นเองนะครับเงื่อนไขในการใช้เน็ตฟรีตัวนี้นะครับผมก็คือเราสามารถกดรับเน็ตได้วันละครั้งนะผมก็คือมันจะรีเซ็ตได้วันละครั้งเนาะ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนวิธีการรับเน็ตกันไปเลยครับผมหลังจากที่เราอธิบายไปทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจไม่เข้าใจส่วนตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผมแม่งก็ปรับความเร็วคลิปด้านบนมุมขวานะครับถ้าผมพูดเร็วไปหรือช้าไปนะครับก็ลองปรับความเร็วคลิปดูนะครับผมลองฟังคลิปวนดูสัก 2-3 รอบนะครับเพื่อนๆก็จะเข้าใจเนาะเพราะผมค่อนข้างที่จะอธิบายไปละเอียดเลยนะครับโอเคเข้าสู่ขั้นตอนการใช้งานอินเทอร์เน็ตเลยครับ ครับผมวันนี้ก็ 18 มิถุนายนเนาะอย่างแรกนะผมโปรแรกที่เราต้องสมัครเนี่ยในวันแรกเริ่มหรือในวันที่ 1 ที่เราสมัครวันนี้เนี่ยก็คือโปรหลักนะผมให้เรากดดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออกครับสมัครเวลาไหนก็ได้นะผมเวลาที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วก็สมัครทันทีเลยก็ได้ครับโอเคให้กดตามนี้เลยครับผม นี่นะครับดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับหลังจากที่เรากดโทรออกปั๊บนะครับคือแพ็กเกจเนี่ยมันไม่เสียเงินอะไรทั้งสิ้นครับมันสามารถกดออกได้เลยนะผมกดโทรออกได้เลยเนาะมันก็จะเข้าข้อความมาแบบนี้ครับมันก็จะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นนั่นนี่แล้วนะแล้วก็มันบอกว่าเพียงเติมเงินสะสม100นะครับส่วนนี้คือมองข้ามไปได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เติมเงินเนาะข้อความต่อไปนะครับมันก็จะให้เน็ตฟรีเรามาเลยนะครับผมก็คือเราสามารถเล่น Facebook ได้ไม่อั้นนะผมแพ็กเกจเรียนฟรีนะครับแพ็กเกจดู YouTube ได้2กิกนะครับ <coughs> แต่นั้นนี่มันจำกัดแค่2กิกเนาะแพ็กเกจดู YouTube ได้2กิกนะครับแล้วก็เน็ตเรียนฟรีเน็ตเรียนฟรีนะครับผมทีเด็ดครับก็จะเป็นแพ็กเกจเล่นเกมนะค่าย Garena นะครับ RoV Call of Duty Free Fire หรือ Speed Drift นะครับแล้วก็แพ็กเกจ1กิกนะครับฟรีเน็ต1กิกเนาะก็สามารถเล่นอะไรก็ได้นะครับเน็ต1กิกเนาะแล้วก็แพ็กเกจฟรีโซเชียลนะครับผมก็สามารถเล่น Facebook Line IG Twitter หรืออะไรเงี้ยเล่นได้หมดเลยนะครับ14 แอปสูงสุดนะครับผมแล้วก็ฟังเพลงฟรีด้วยนะไม่มีโฆษณาคือฟังเพลงจุกได้ฟรีๆเลยนะครับแพ็กเกจฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับแล้วก็แพ็กเกจ TikTok ไม่อั้นนะครับผมแล้วก็แพ็กเกจเรียนฟรีอีกตามเคยนะครับคือโปรหลักเนี่ยมันจะให้มาค่อนข้างเยอะครับ ครับผมแต่สาเหตุที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนมาด้วยนะผมเพราะว่าแพ็กเกจที่มันจำเป็นก็มันก็จะมีแบบแพ็กเกจฟรีเน็ต1กิกใช่ไหมคือถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเน็ต1กิกนี่เนาะแล้วก็แพ็กเกจดู YouTube 2กิกนะครับมันก็ให้มารวมๆก็ประมาณ3กิกนะครับแต่ถ้าเน็ต2กิกเนี่ยเน็ต YouTube ดู YouTube เนี่ย2กิกหมดหรือว่าเน็ตฟรี1กิกนี่หมดนะครับแล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนโปรนะครับเปลี่ยนโปรแล้วก็กลับมาโปรหลักใหม่นะครับเพื่อให้เราสามารถรีเซ็ตความจุนะครับให้มันเท่ากับ1กิกเท่าเดิมหรือว่า2กิกเท่าเดิมตามนี้นะครับผม โอเคเนาะอันนี้ดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมผ่านไปนะครับเราก็จะเล่นได้ประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอเราเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะหมดหรือไม่หมดก็ตามนะครับพอเข้าสู่วันที่2ครับวันแรกเนาะก็กดดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออกเสร็จปั๊บใช่ไหมได้ข้อความมาแบบเมื่อกี้ปั๊บเวลาไหนก็ได้นะครับส่วนวันที่2นะครับให้เราทำการกดตามนี้ครับโปรที่2ที่เราต้องสมัครวันที่2ก็คือโปรเปลี่ยนนั่นเองเนาะผมเพื่อรีเซ็ตความจุเนาะก็คือดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับแนะนำเวลาที่ผมใช้สมัครนะครับก็จะเป็น 5 ทุ่ม 50นะผมในวันที่2ที่เราสมัครรับเน็ตฟรีนั่นเองนะ 5 ทุ่ม 50นะครับในวันที่2ที่เราสมัครรับเน็ตฟรีนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เรากดดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับมันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้ครับเหมือนเดิมนะครับคุณได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นนั่นนี่โน่นนะครับให้เติมเงินสะสมนั่นนี่โน่นแต่เราไม่ต้องเติมเงินครับมันก็จะให้เน็ตเรามา10กิกนะครับผม10กิกนี่ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะครับแต่ถ้าเทียบกับโปรแรกเนี่ยมันก็คงไม่เพียงพอครับเพราะโปรแรกเนี่ยมันให้มาทั้ง Facebook หรืออะไร IG TikTok อะไรดู YouTube อะไรเงี้ยคือไม่อั้นอยู่แล้วเนาะผมก็คือเทียบกับโปรแรกเนี่ยโปรแรกมันจะน่าสนใจกว่าโปรที่2นี้นะครับเราก็เลยใช้โปรนี้เป็นโปรเปลี่ยนละกันนะครับผมโอเค หลังจากที่เรากดโปรเปลี่ยนมาในตอน 5 ทุ่ม 50นะผม 5 ทุ่ม 50ในวันที่2นะพอเข้าสู่วันที่3เสร็จปั๊บนะครับสมัครตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปหรือเวลาไหนก็ได้เหมือนเดิมนะครับให้เรากดกลับมาที่ดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกเหมือนเดิมนะครับมันก็จะได้โปรหลักเนาะโอเคครับพอเข้าสู่วันที่4ก็เหมือนเดิมครับ5 ทุ่ม 50เนาะให้กด37เหมือนเดิมครับวันที่5ก็กดกลับมา35เหมือนเดิมครับส่วนวันที่6ก็กดไป37เหมือนเดิมครับ5 ทุ่ม 50เนาะคือทำสลับอย่างเงี้ยครับวนไปวนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกๆวันเรื่อยๆนะผมวนแบบนี้ไปทุกๆวันเรื่อยๆเพื่อนๆก็สามารถแบบเล่นเน็ตฟรีไปได้เรื่อยๆเลยนะผมแบบไม่อั้นเลยนะครับโอเคส่วนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะรู้ได้ไงว่าเน็ตของเราเนี่ยมันหมดแล้วมันช้าลงนะครับมันก็จะมีข้อความจากเครือข่ายนะครับแจ้งเตือนเราอยู่แล้วนะครับผมว่าเน็ตของเราเนี่ยใกล้หมดแล้วนะหรือว่ามันเหลือน้อยแล้วนะครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะผมทำตามวนลูปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเน็ตฟรีได้ตามที่ผมบอกไปได้เลยนะครับผมโอเคสุดท้ายเดี๋ยวเราไปทดสอบ speed อินเทอร์เน็ตกันให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคือความเร็วเน็ตนะครับมันก็สวิงขึ้นสวิงลงประมาณนี้ครับกลุ่มนั้นก็แล้วแต่จำนวนผู้ใช้หรือเครือข่ายเปิดให้เราเนาะแต่หลักๆนะครับผมคิดว่ามันเยอะกว่าเน็ตที่เราแบบเสียเงินสมัครอีกนะครับตอนนี้ก็สวิงมาที่34แล้วเห็นไหมมันก็สวิงขึ้นสวิงลงครับถ้าเราเสียเงินสมัครก็ตกไปหลายร้อยอยู่นะผม500-600 up แบบผมว่านะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าคลิปของผมนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความเห็นยังไงชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ